อ่ะทีนี้ไปกันแค่ขนอมมั่งค่ะขนอมนี้ชายหาดก็สวยนะคนไปเที่ยวกันเยอะเหมือนกันค่ะพี่เบาเกลี้ยงหลังจากที่โควิดนี้มันคลี่คลายลงไปค่ะเราไปติดตามที่อำเภอขนอมค่ะพัฒนากำลังคนเพื่อรองรับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวชายฝั่งวิถีใหม่นะคะในสกู๊ปสร้างไทยไปด้วยกันค่ะ
อำเภอขนอม เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดนครศรีธรรมราช เพราะด้วยมีอาณาเขตติดกับทะเล ทำให้มีชายฝั่งที่สวยงาม แต่ขนอมไม่ได้มีดีแค่ทะเลเท่านั้น อำเภอขนอมยังมีสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม และแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอีกหลายแห่ง ทำให้อำเภอขนอมเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว แต่ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา ธุรกิจท่องเที่ยวได้รับผลกระทบเป็นวงกว้าง ไม่ว่าจะเป็นสถานประกอบการ ร้านอาหาร ร้านค้า หรือร้านจำหน่ายสินค้าที่ระลึกต่างๆ ทำให้พื้นที่อำเภอขนอมมีจำนวนนักท่องเที่ยวลดลง หรือบางช่วงก็ไม่มีนักท่องเที่ยวเลย สถานประกอบการหลายแห่งต้องมีการปรับตัวเพื่อให้ธุรกิจยังคงดำเนินการต่อไปได้ หรือบางแห่งอาจจะประสบปัญหารุนแรงถึงขั้นต้องปิดกิจการ
ในเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นระลอกแรกถึงระลอกสุดท้ายเนี่ยนะครับจริงๆเราปรับตัวอย่างอย่างที่เขาพูดกันเราต้องปรับตัวทุกวินาทีนะครับในขั้นแรกเนี่ยก็คือเราต้อง save cost ทุกอย่างก่อนในเมื่อเราไม่มีลูกค้าใช่ไหมครับเราต้อง save cost เพื่อให้เราอยู่ได้และเลี้ยงพนักงานได้สองเราต้องปรับการตลาดนะครับว่าถ้าเกิดว่าพอเปิดเป็นเราเปิดเป็นบางช่วงเห็นไหมครับโควิดที่ผ่านมาเราจะเปิดเป็นช่วงๆพอโควิดซาเราเปิด เราก็จะต้องปรับตัวอย่างหนแรกเนี่ยที่มีโควิดเนี่ยผมก็เปิดคาเฟ่ปลานะครับปลาต่อเท้าคาเฟ่ปลาต่อเท้าที่เป็นแห่งแรกของประเทศไทยก็ได้รับการตอบรับอย่างดีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยตอนนี้เราก็ทำคาเฟ่ใหม่นะครับปรับปรุงสถานที่ใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวชุดใหม่ครับผม
ด้วยเหตุผลนี้ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราช พื้นที่อำเภอขนอม จึงได้จับมือกับหน่วยงานด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมการจัดทำโครงการ พัฒนากำลังคน รองรับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวชายฝั่งวิถีใหม่ ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อสร้างและพัฒนาคนที่มีทักษะด้านอาชีพ ในการสร้างองค์ความรู้ และการปรับเสริมนวัตกรรมเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่ ให้มีการพัฒนาในรูปแบบของการทำงานร่วมกัน ระหว่างภาครัฐ เอกชน ชุมชน สังคม และมหาวิทยาลัย เป็นการพัฒนาไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อให้สอดคล้องในระดับประเทศ
เราเอาปัญหาจากที่เราไปลงพื้นที่สอบถามผู้ประกอบการ ว่าเขาในในสถานที่หรือว่าที่พักที่เขาได้ทำแล้ว เขาต้องการพัฒนาด้านไหน ซึ่งเราก็มองเห็นแล้วก็รับรู้ปัญหาก็คือเรื่องของการวางแผนธุรกิจ แล้วก็รูปแบบของมาตรฐานของการบริการ ฉะนั้นบางครั้งนะคะที่พักอย่างเดียวมันไม่เพียงพอการบริการของเจ้าบ้านเอง หรือว่าการให้ความดูแลใส่ใจอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่จะทำให้เราต่างจากคู่แข่ง แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของการเลือกแพลตฟอร์ม
เลือกแพลตฟอร์ม
ในการทำการตลาด เราจะทำยังไงให้ที่พักของเราไปอยู่ในหน้า feed ของทุกคน แล้วก็อยู่ในความสนใจทำยังไงให้เราแตกต่างจากคู่แข่งอันนี้คือสิ่งที่ผู้ประกอบการเขาสนใจค่ะ
คือความต้องการ
โดยโครงการดังกล่าวได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากหน่วยงาน สถานประกอบการ ผู้ประกอบการ สถานบริการ และพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เพราะทุกคนต้องการเตรียมความพร้อมให้ดีที่สุด เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว อยากให้เกิดความประทับใจ ทั้งในเรื่องของสถานท่องเที่ยว การบริการ และหวังให้นักท่องเที่ยวกลับคืนมาอีกครั้ง หลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลาย ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดนครศรีธรรมราช